โอ้ปลูกลงเตยวะ
ว่าสิเอาเตยมาปลูกนั่นแหละจ้ะแต่ว่า
อืม
แต่ว่ามันฝนบ่ตก มันก็เลยได้ส่ำนั้น ฝนบ่ตกมันก็ปลูกบ่ได้ต้องให้ฝนตกอีกอีกเทื่อหนึ่งซะก่อน
กลัวกล้วยยังบ่ออกวะ
กล้วยมันมันหมดช่วงมันแหละ มันขาดช่วงมัน
อ่ะโอ้ได้กับข้าวหยังกินอ่ะปันยายนำหน่อยเด้อ
จ้ะ
ปันปันให้ยายนำหน่อย อากาศฝนเนาะฝนก็บ่ตกเนาะร้อน
ฝนบ่ตกจ้ะ
อืม
ฝนบ่ตกอันฝนตกมากำลังปลูกได้สองหนานฝนเซาตกก็เลยปลูกบ่ได้มันแห้ง
ไคแหน่อยู่เนาะ
จ้ะ
เดี๋ยวจะหาพันธุ์มันม่วงมาให้ปลูกเด้อปลูกมันม่วง
มันม่วง เป็นมันเป็นมันเทศบ่
เออเป็นมันแต่มันเป็นหัวสีม่วงน่ะเดี๋ยวสิหาพันธุ์มาให้
จ้ะ
เดี๋ยวปลูกแล้วสิรับซื้อพร้อม
มันม่วง
แม่นมันม่วง ปลูกมันม่วงออร์แกนิกมานี่